สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารินะคะ คลิปนี้นะคะมาริจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ที่เจอภายในฟาร์มของตัวเองนะคะ ให้พี่ๆได้รับชมกันค่ะ ซึ่งหลายๆคนนะคะที่เลี้ยงแม่พันธุ์สุกร ก็อาจจะมีผ่านหูผ่านตากันมาบ้างนะคะ กับการที่เราผสมแม่พันธุ์ไปแล้วนะคะ ก็มีละมีหนองนะคะไหลออกมาแบบนี้เลยค่ะ สาเหตุนะคะเกิดจากอะไรนะคะ บอกเลยค่ะว่ามีหลายปัจจัยอยู่เช่นเดียวกันนะคะ อาทิเช่นนะคะ กระบวนการในการผสมนะคะที่ค่อนข้างที่จะไม่สะอาดนะคะอ่าแล้วก็อย่างน้ำนะคะที่ให้หมูกินนะคะ ก็มีส่วนด้วยเช่นกันค่ะ และเรื่องน้ำนี่แหละค่ะที่มะลิเจออยู่ณปัจจุบันนะคะ และยิ่งเป็นน้ำบาดาลแล้วด้วยนะคะ ได้จากธรรมชาติแบบมะลิเป๊ะๆเลยนะคะ ก็อาจจะมีตะกอนเยอะเป็นพิเศษนะคะ พอแม่พันธุ์นะคะ กินเข้าไปแล้ว เขาจะขับออกมานะคะ ทางฉี่แบบนี้เลยค่ะ และนี่นะคะก็คือสาเหตุนะคะที่ทำให้แม่พันธุ์ของมะลินะคะ เป็นหนองแป้งนั่นเองค่ะ และยิ่งช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะ ก็ยิ่งหนักเลยค่ะ และส่วนใหญ่นะคะจะเกิดกับ แม่พันธุ์นะคะที่เพิ่งเคยผสมครั้งแรกนะคะ วิธีการแก้ไขของมะลินะคะ ที่เจอหนองแป้งแบบนี้นะคะมะลินะคะก็จะนำคลอรีนน้ำนะคะ ประมาณ แปดสิบ กรัมนะคะ ไปใส่ที่แท้งน้ำ สี่พัน ลิตรนะคะ เพื่อฆ่าเชื้อนั่นเองค่ะ และแม่พันธุ์สาวนะคะ ที่ผสมไปช่วง ยี่สิบเอ็ด ถึง สอง เดือนนะคะ อาจจะมีการตกขาวหรือว่าหนองแป้งออกมาแบบนี้นะคะ แต่ไม่ใช่ว่าจะเจอบ่อยนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ แต่ก็เชื่อเถอะค่ะว่าหลายๆคนที่เจอแบบนี้นะคะ ใจเสียกันแน่ๆเลยนะคะ คิดว่า หมูที่เราผสมไปนะคะ คงไม่ติดชัวร์ๆ แรกๆมะลิก็เป็นแบบนั้นค่ะ พอเจอปุ๊บนะคะ ก็รีบคว้ายาทันทีนะคะ เพื่อฉีดนะคะ แต่ว่าจะบอกคนนะคะที่เจอปัญหาเดียวกันกับมะลิอยู่เนี่ยค่ะว่าใจเย็นๆกันก่อนนะคะ อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวเด้อจ้า หากเจอมีอาการตกขาวนะคะ หรือว่าหนองแป้งลักษณะนี้นะคะ ออกมาเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ใช่ว่าแม่พันธุ์จะแท้งลูกเสมอไปนะคะ หรือว่าอาจจะไม่ติดเสมอไป หากเป็นหนองแป้งแบบมะลินะคะ คือลูกในท้องก็ยังอยู่นะคะ แต่ว่าหากเจอแบบหนองข้นนะคะ เหนียวๆเหมือนเหมือนนมนะคะ แบบนี้นะคะ ก็คือไม่ติดค่ะ แต่ว่านะคะเราต้องสังเกตภาพรวมนะคะ ของแม่พันธุ์ตัวนั้นๆให้ดีซะก่อนนะคะ เช่นลักษณะท้องนะคะ มีการหยุดขยายตัวหรือเปล่านะคะ หรือว่ายังขยายตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะ และก็พฤติกรรมของแม่พันธุ์นะคะ ต้องดูให้ดีๆก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะตัดสินใจฉีดยานะคะ เพื่อขับลูกของเขาออกมานะคะ แต่หากฉีดไปแล้วนะคะ ลูกในท้องนะคะ ยังตัวอ่อนๆอยู่ แล้วก็ยังไม่ได้เกาะกับผนังมดลูกดีเท่าไหร่นะคะ ก็จะทำให้แม่พันธุ์นะคะ แท้งลูกออกมาได้ค่ะ อาจจะเป็นเพราะความเข้าใจผิดของเราเองด้วยนะคะ และนี่นะคะก็ต้องระมัดระวังให้ดีๆเลยค่ะ หากไม่มั่นใจนะคะ ก็พยายามสอบถามคนที่เขามีประสบการณ์ในการเลี้ยงหมูมาก่อนนะคะ หรือว่าสอบถามหมอที่ปศุสัตว์อำเภอก่อนก็ได้ค่ะ เพราะว่าก็เราจะได้แบบคำแนะนำดีๆจากเขานะคะ เพื่อมาปรับปรุงแก้ไขเป็นของเราเองได้นั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็คือประสบการณ์ที่มาริอยากจะนำมาแชร์ให้พี่ๆทุกคนได้รับชมกัน รับ รับชมรับฟังกันนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะมีประโยชน์ให้กับพี่ๆที่เลี้ยงหมูไม่มากก็น้อยนะคะ หากข้อมูลตกหล่นในส่วนไหนนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ ให้กับมาริด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ